สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะ ในช่วงใหม่นะครับ ช่วง ช่วงอะไรวะ นะครับ ตอนหนึ่งนะฮะ เกม นะครับ ช่วงใหม่นะครับ ช่วงอธิบายชีวิตในเกมนะครับ ก็คือเป็นช่วงที่อธิบายว่า ความคิดส่วนตัวของ ทุกตัวในเกมนะครับ ในตัวละครในเกมคือตัวอะไร ตัวแรกคือบาร์นี่นะครับ บาร์นี่ ตัวแรกคือบาร์นี่นะครับ เป็นเพศชายนะครับ เป็นเพศชายอายุ ยี่สิบสี่ ปี น้ำหนัก น้ำหนักอะไรวะ น้ำหนัก สี่สิบแปด นะครับ ที่ผมค้นค้นหามานะครับตำบอกแล้วเขาบอกว่าน้ำหนัก สี่สิบแปด นะครับ น้ำหนัก สี่สิบแปด นะครับ ก็คืออายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดห้า ที่ผมคิดคิดคิด น่าจะรู้ๆมาแล้วนะครับ ถ้าใครรู้แล้วก็ไม่ต้องมาดูก็ได้นะฮะ ก็ เป็นความคิดของผมนะที่ อืม คงจะดีนะฮะ ที่มีคนมาอยู่ด้วย นะครับ ก็คือนิสัยคือ เป็นซื่อและ ซื่อและ นิสัยซื่อมาก ซื่อมากๆ ภายในคือนิสัยซื่อมากๆ แต่ภายนอกใจดีนะ ภายนอกจิตใจดีมากนะครับ โอเค ตัวตัวต่อไปดีกว่านะฮะ ก็คือตัวต่อไปคือ บานบบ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 นะครับ อ่า ชื่อทอยบาร์นี่นะครับ ชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือบานบานนั่นเองนะครับ บานบานนั่นเอง นะครับ ก็คือตัวนี้คือตัวที่ เขาบอกว่าเป็นตัวที่ร่าเริงที่สุดใน ร่าเริงที่สุดใน Five Nights at Freddy's นะครับ ไม่ค่อย แต่ว่าเป็นตัวที่เขาบอกว่าเป็นคนที่รักกับบาร์นี่นะครับ ก็ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมต้องรักบาร์นี่นะคะเขาบอกเป็นเพศชายด้วยนะครับ บาร์นี่คงจะเป็นเกย์นะฮะ แต่ว่าในความคิดของผมเนี่ยมันคือผู้หญิงอ่ะเขาบอกเป็นผู้ชายนะฮะก็โอเคผมก็บอกเป็นผู้ชายก็ได้นะฮะโอเคมาบอกดีกว่า บาร์นี่ทอยบาร์นี่ชื่ออีกชื่อหนึ่งคือบานบานอายุเท่าไหร่อายุสิบหกปี สูงหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับ เป็นเพศชายนะครับเป็นเพศชายน้ำหนัก สามสิบแปดนะครับน้ำหนักสามสิบแปด นะ เป็นผู้ชายตัวเล็กๆนะฮะน้ำหนักสามสิบแปดด้วย อ่าโอเคน้ำหนักน้อยกว่าผมเยอะเลย ที่เรารู้นะฮะน้ำหนักน้อยกว่าผมเยอะมากๆเลยนะครับ นิสัยคือร่าเริงแจ่มใสนะครับแต่ภายภายนอกร่าเริงแจ่มใสแต่ภายใน เออ เออตายตายแล้ว บาทอยบานี่เอ้ยทำไมภายในต้อง ทำไมภายในมึงต้องเป็นโรคจิตนะฮะเขาบอกภายในคือโรคจิตนะครับ ภายในของ Freddy เอ้ยของ Toy Freddy เอ้ย Toy Bonnie นะครับโรคจิตนะครับ ตัวต่อไปดีกว่า นะครับ คือตัวต่อไปคือ ไม่ใช่ Toy Freddy ดี ช่างครับ Freddy ครับ Freddy คือเป็นนะครับ แม่ Freddy เป็นเพศชายนะครับ Freddy เป็นเพศชายนะครับ เพศชายอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สูง เอ่อ ร้อยหกสิบ นะครับ สูง ร้อยหกสิบ ไม่ใช่ดิ สูง ร้อยหกสิบแปด แน่อ่ะจำได้แล้วครับ สูง ร้อยหกสิบแปด นิสัย เฮ้ย ไม่ใช่ดิ น้ำหนัก ห้าสิบแปด นะครับ น้ำหนักโคตรเยอะเลยนะครับ น้ำหนักโคตรเยอะเลยนะฮะ ผมผมวันคลิปนี้เนี่ยผมบอกแค่สี่ตัวนะฮะ ผมไม่อยากบอกเยอะ พูดมากไม่ดี เดี๋ยวคนรู้มากกว่าผม รู้มากกว่าผมเนี่ย จะด่าเอา นะ โอเค นะครับ นิสัยคือใจดี ใจดีนะครับ แต่ว่าใจดี เป็นคนที่ช่วย ช่วย เอ่อ Toy Bonnie มากที่สุดนะครับ เป็นรุ่นพี่ที่ดีนะครับ รุ่นพี่ที่ดีและช่วยบัน Toy Bonnie ตลอดนะครับ ตอนที่โดนบาร์นี่ดุมานะครับ บาร์นี่ท่าทางจะดุมากนะ ผมเจอเนี่ยขอตบหน้าสักทีนะฮะ แหม โอเค ตัวต่อตัวต่อไปดีกว่านะครับ ตัวต่อไปดีกว่านะครับ อ่า คือ Toy Freddy นะครับ Toy Freddy อืม เป็น Toy Freddy เป็นเพศชายวงเล็บเกย์นะฮะ วงเล็บเกรเกรเกย์เนี่ยวงเล็บเกย์นะ เป็นเกย์แหมน้ำหนัก ห้าสิบแปด สูงเท่ากับ Freddy เลยนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ สูง ร้อยหกสิบหก นะครับ เท่า เท่ากับ Toy Bonnie เลยนะครับ ก็คือ นิสัยคือจะพยายาม ภายในเนี่ย พยายามตุ๋ย Freddy ตลอดเวลา พยายามตุ๋ย Freddy ตลอดเวลา ที่ผมรู้ๆมานะฮะ อย่าไปแน่อย่ามาถือสาผมนะฮะแหมอย่าด่าผมละกัน ก็คือเป็นคนที่ ภายในเนี่ย ชอบจะตุ๋ย Freddy ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าแต่ภายนอกเนี่ยใจดีนะครับ ใจดีนะฮะ ใจดีมากนะครับ โอเค ผมขอจบคลิปกับเพียงเท่านี้นะครับ ในการอธิบายว่าผมเนี่ยรู้มากแค่ไหนนะผมนี่ค้นหาเลยเนี่ยทั้งหมดเลยแหมถ้าทางจะรู้มากนะฮะ โอเค บ๊ายบายนะครับ จุ๊บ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 